มาคลิปนี้ครับ จากดาวรุ่งจอมเลี้ยง สู่เจ้าของเสื้อหมายเลข 10 แห่งคัมป์นูฤดูกาล 2024-2025 คือปีที่โลกฟุตบอลหยุดถามแล้วว่า ยามาลเด็กนี่มันใครฟะ เล่นล่อโลกปั่นพื้อ แต่เริ่มปักใจเชื่อว่า เด็กบานี่ไม่ใช่เล่นแล้ว นี่มันจะแล่งโลกแล่นไปฮอดไหนวะ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ เติบโตอย่างมีคุณภาพ ลามีน ยามาล ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ซับให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ คลิปนี้ครับอยากจะถามน้องๆนักฟุตบอลครับ ว่าตอนนี้เนี่ยใครมีลามีน ยามาลเป็นไอดอลลูกหนังในตอนนี้บ้างครับ และชอบลามีน ยามาลเพราะอะไร คอมเมนต์กันเข้ามา เขาอายุเท่าไหร่กันเองครับเมื่อเปิดซีซั่นแต่สิ้นสุดฤดูกาลเขายืนอยู่ในรายชื่อ 11 ตัวจริงของแชมป์ลาลีกาคว้าแชมป์กับบาร์ซ่า มีเกียรติยศกับทีมชาติสเปน คว้าโน่นคว้านี่มาครองเต็มไปหมดครองในปีเดียวกัน เขาคือคำตอบของการรอคอย ของลามาเซียและของสเปน และอนาคตอันเร่าร้อนของเสื้อเบอร์ 10 ปีที่แล้วเขาสูง 170 เซนติเมตร ตอนนี้เขาสูง 180 เซนติเมตร ดูท่าว่าจะยังไม่หยุดโต ยังจะไปได้อีก จนเพื่อนๆเนี่ยพูดกันว่าเห็นได้ชัดว่าสูงกว่าโอโม่ซะแล้ว เพิ่มน้ำหนักบวกความแข็งแกร่งบวก 8 กิโลกรัม แต่สปีดยังเดือด ภายใต้การดูแลของฮันซี่ฟลิก และทีมสตาฟทางร่างกาย ยามาลเน้นโปรแกรมเสริมกล้ามเนื้อ กล้ามแขนแกนกลางแผ่นหลังนี่เด่นชัด แต่ยังรักษาความเร็วไว้ได้อย่างคงเส้นคงวา และเทรนเนอร์ของบาร์ซ่าออกโปรแกรมมาโดยเฉพาะให้กับยามาลครับ เน้น plyometric และ Agility Drill เสริมความรวดเร็วจังหวะเปลี่ยนทิศทาง ขยับเท้ากำคลื่นกล้ามสะโพก ต้นขาสร้างพื้นฐานแรงระเบิด แต่ว่าไม่ถ่วงสปีด ชัดเจนมากเวลาเขาโฉบเร็วในจังหวะสำคัญ นักบอลวัยรุ่นที่ดูกระทัดรัดกลายเป็นปีกสไตล์เวอร์ชั่นถึงใจ เวลาเพียงแค่ 2 ซีซั่น feedback จากโค้ชและแฟนบอลอย่างได้ว่า เขาพร้อมแต่ว่าแน่น speed stability การทรงตัวดีเยี่ยม เมื่อเจอฝีเท้าเข้ากระแทกจากรุ่นใหญ่แบบแรงๆ ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้หยุดที่ร่างกายครับ แต่รวมไปถึงการเล่นที่ลื่นไหลและแข็งแรงขึ้น เทคนิคที่เฉียบทั้งการจ่ายและเลี้ยงบอลแบบสุด hardcore Decision Making ตัดสินใจได้หลากหลาย และเร็วในพื้นที่อันตราย การเลี้ยงกินตัวนั้นเขากินมูมามจนพุงกาง ส่งผลให้การ dribble มีสถิติน่าเหลือเชื่อ และสะท้อนทั้งแรงขาและวิธีที่ไม่หยุดพัฒนา นี่คือผลลัพธ์ที่ดีของโปรแกรมเสริมพละกำลัง และ Neural Load Management ให้เขาได้เล่นที ลุยที แต่ร่างกายไม่ล้าจนถึงจุดเสี่ยง จากเด็กวิ่งริมเส้นสู่หัวใจของระบบ ก้าวขึ้นสู่ซูเปอร์สตาร์ในสนามจริง บทบาทในทีมเปลี่ยนไป จากเดิมครับ เขาเป็นปีกสปีด ก็พัฒนากลายเป็นปีกตัวสร้างสรรค์เกมรุกครบมิติ ลามีน ยามาลลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่บาร์เซโลนาไปกว่า 55 นัดเลยครับ ยิงไป 18 ประตู และแอสซิสต์อีก 25 ครั้ง ตัวเลขพุ่งทะลุกรอบเดิมในลาลิก้าปี 2024-2025 ยามาลลงสนาม 35 นัด ทำไป 9 ประตู บวกอีก 13 แอสซิสต์นั่นก็มากโขแล้วครับ สถิติเด่นระดับท็อปแทบทุกทาง ตัวเลขเติบโตได้อีก อันดับท็อปของลาลิก้าด้านแอสซิสต์และยิงเข้ากรอบแบบ shot on goal ด้าน dribble รวม ถือว่าสอบผ่านได้เกรด A ทุกมิติ ในแผนของฮันซี่ฟลิกเขาไม่ใช่แค่ปีกรุ่นใหม่ครับ แต่เป็นตัวทำลายระบบฝั่งตรงข้ามด้วยสปีด และจังหวะเลี้ยงที่เปลี่ยนเกมได้ทุกวินาที ทุบสถิติเก่าของเมสซี่ในปีแรก นักวิเคราะห์เริ่มพูดถึงการขยับเข้าเล่นตำแหน่งกลางรุก เพื่อให้ยามาลเป็นตัวกำหนดเกมในแบบที่อินิสตาหรือซีดานเคยเป็น เขาไม่ใช่แค่เด็กโหดอีกต่อไปแล้วครับ เขาโตมาเป็นแกนหลักแห่งการสร้างเกมรุกใหม่ ที่บาร์ซ่ากำลังหลอมเป็นระบบ เบอร์ 10 คือจังหวะหัวใจแห่งคัมป์นู บาร์เซโลนาประกาศอย่างเป็นทางการว่าลามินยามาลจะเป็นเจ้าของเสื้อหมายเลข 10 เบอร์ของเมสซี่ เบอร์ของความกดดัน เบอร์ของผู้ที่ต้องยืนบนแสงไฟทุกนัด บาร์เซโลนาให้เสื้อตัวนี้กับเขา เพื่อให้เขาเชื่อว่าเขาเป็นหนึ่งในนั้น สัญญาใหม่บวกเสื้อเบอร์ 10 ขยายสัญญาถึงปี 2031 เปลี่ยนจากเบอร์ 19 เป็นเบอร์ 10 พิธีเปิดเบอร์ 10 จัดหลังวันเกิดเพื่อให้ครอบครัวเต็มที่โดยไม่มีแรงกดดัน และมีการทาสีผนังที่บ้านเกิดของเขาในเมืองมาตาโล ซึ่งเป็นการสนับสนุนความเป็น community icon ครับ การที่บาร์ซ่ามอบเบอร์ 10 และสัญญา 6 ปี คือสัญญาณว่าสโมสรไม่ได้ให้แค่ยามาเพราะเขาเก่ง แต่กำลังยกเขาขึ้นเป็นจุดศูนย์กลางทั้งในเกมและแผนธุรกิจ เขาถูกดันเข้าสู่กลุ่ม senior core แม้จะเพิ่ง 17 ปี เช่นเดียวกันกับกาบี้ เปดี้ และอาราโฮ โดยพิธีมอบเบอร์ 10 มีคนดูมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในไลฟ์ครับ รายงานว่าสัญญาใหม่เนี่ยมีมูลค่ารวม 30-40 ล้านยูโรต่อปี บวกพรีเมียมเมื่อรวมโบนัสทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่มีรายได้ระดับท็อป สิ่งที่เขาได้รับทั้งหมดมากพอระดับตัวความหวัง จากวัย 15-16 สู่ 17 ที่ใครๆก็เชื่อว่ายังไปได้อีก จากฝันเล็กๆ ในย่านที่ใครจะไปเชื่อว่าจะมีเบอร์ 10 บาซ่าในอนาคตเกิดในซอยแถวนั้น สู่ชื่อที่แฟนบอลทั่วโลกจดจำ เขาคือเด็กที่โลกเคยบอกว่ายังเร็วไป แต่เขากลับตอบกลับด้วยการเร่งสปีดจนโลกฟุตบอลตามเขาไม่ทัน เขาเติบโตโคตรๆในทุกๆทางในทุกๆความเชื่อ เขาเติบโตอย่างสดใสไร้ความกดดัน เติบโตในฐานะนักคิด ไม่ใช่แค่คนเล่นบอล ยามาพูดถึงความสำคัญของการเล่นเพื่อทีม ไม่ใช่เพื่อโชว์ของในบทสัมภาษณ์ เขากลายเป็นแบบอย่างการพูดต่อสื่อ ตอบคำถามอย่างเคารพคู่แข่ง มีการทบทวนตัวเองและไม่ยกตัวเกินขอบเขต สื่อสารได้ดีมากขึ้นในภาษาที่กว้างขึ้น แสดงเจตนาอยากสื่อสารกับโลกมากกว่าเดิม เติบโตจนเขาเองน่ะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหลากหลายในฟุตบอลสเปน ยามาลกลายเป็นพลังร่วมของวัฒนธรรมวัยรุ่น วัฒนธรรมฟุตบอลในโซเชียลที่เติบโตไม่หยุด ปีที่ผ่านมาครับ ลามีนยามาลไม่ใช่แค่นักฟุตบอลดาวรุ่ง เขาคือแบรนด์ระดับโลก เติบโตในสนาม แข็งแกร่งในบทบาท มีทั้งแรงดึงดูดและแรงกดดันสุดขั้วรอบด้าน แม้เขาจะดูชิลแบบวัยรุ่นทั่วไป แแต่น้องคนนี้ยังอยู่ในวินัยไม่เกเร ดูแลโภชนาการนอนพัก การฝึกฟื้นฟู ติวเทคนิคใน iPad อ่านหนังสือ เขาได้รับรางวัลจากกระทรวงศึกษาธิการสเปนสำหรับเยาวชนต้นแบบด้านการกีฬาและการศึกษา และทุกคนมองใกล้ๆกันว่าเขาดูแลร่างกายดีมาก ยืดอายุทางกีฬาได้ในระยะยาว เส้นทางข้างหน้าโคตรน่าสนใจครับ เพราะเขาสถาปนาได้เรียบร้อยแล้วว่าเขาคือตัวเปิดแห่งยุค เสียงจากผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ลองย้ายมาเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง เพื่อเพิ่มอิทธิพลในการสั่งเกม แฟนบอลก็รอดูกันว่าการเปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นกึ่งศูนย์กลางตามคำแนะนำจะยิ่งขุดศักยภาพยามาลได้มากขึ้นหรือไม่ การรับบทเบอร์ 10 คือแรงกดดันระดับตำนาน แต่ก็เป็นโอกาสเพื่อสร้างชื่อขึ้นแท่นตำนานคนใหม่ของบาซ่า มีแต่เรื่องใหญ่ๆเข้ามาในชีวิต แต่ไหล่ของเขาก็ยังไหวอยู่ นี่เลยครับคือความภาคภูมิใจของชาวยะลา สุดทางพร้าวเลยน้องบ่าว <laughs> หยอกครับหยอก ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ